นิคการดูแลสิวที่หลังและลำตัวดูแลได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอรุจครับ วันนี้หมอมีเทคนิคในการดูแลปัญหาสิวที่หลังและลำตัวมาฝากกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยกลไกการเกิดสิวที่หลังและลำตัวเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันกับสิวบริเวณอื่นเนี่ยนะครับหนึ่งรูขุมขนอุดตันนะครับสองเชื้อแบคทีเรีย C acne นะครับสามคือเรื่องของพวกซีบุมนะครับหรือว่าความมันต่างๆสี่การอักเสบนะครับก็คล้ายๆสิวที่ใบหน้าเลยนะครับคนที่มีสิวที่ใบหน้ามักจะมีสิวที่หลังและลำตัวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะพบเฉพาะมีหลังสิวที่หลังลำตัวอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่มีสิวที่หน้าเลยเนี่ยพบแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดสำคัญคือมีโอกาสจะเกิดเป็นแผลเป็นยุบตัวและเป็นหรือว่าเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์ได้ค่อนข้างบ่อยมากๆโดยกลไกการเกิดของเขาอะนะครับก็คืออาจะมี การเพิ่มขึ้นของไขมันนะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่จะมีไขมันเพิ่มขึ้นร่วมกับการเพิ่มขึ้นของเชื้อแบคทีเรีย C. acne แต่ว่าอาจจะต่างกันกับที่ใบหน้าคือของเขาจะเป็นชนิดคือฟีโนไทป์ วัน เอ วัน และก็ วัน เอ ทู เป็นหลักนะครับตัวกระตุ้นอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เกิดสิวที่หลังและลำตัวเป็นมากขึ้นนะครับมีการศึกษาเพราะว่าไอ้พวกขนมปังขาวหรือว่ามันฝรั่งทอดเพราะว่าเพิ่มระดับเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดทำให้เกิดเป็นสิวคือพวกเกี่ยวกับพวก insulin-like growth factor นะครับตัวโปรตีนนะครับโดยเฉพาะเวย์โปรตีนนะครับมีการศึกษาละแล้วก็หมอเจอหลายเคสเลยที่แบบเล่น weight แล้วกินเวย์นะครับก็จะมีปัญหาคือสิวที่หลังลำตัวนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าหยุดเวย์ก็จะหายไป พวกเหงื่อออกมากก็เป็นปัญหาสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะเหงื่อออกมากหลังออกกำลังกายใส่เสื้อคับเกินไปเมื่อเหงื่อออกก็จะทำให้เกิดสิวรุนแรงขึ้นได้เสื้อผ้าที่หนานะครับอากาศยิ่งอากาศร้อนนะครับบ้านของบ้านเมืองเรานะครับก็จะทำให้เหงื่อออกมากขึ้นได้อีกอันหนึ่งคือเรื่องของฮอร์โมนนะครับคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับจะกระตุ้นให้ต่อมไขมันทำงานเป็นมากขึ้นนะครับเกี่ยวข้องกับอาการอักเสบและหลังที่ลำตัวได้นะครับโดยเฉพาะ หลายๆอาจจะมีบางท่านเนี่ยที่มีการเล่นกล้ามแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะครับสิวขึ้นหนักเลยนะจะขึ้นแบบหนักมากแล้วต้องอาจจะต้องรักษายากเลยนอกจากนี้พวก mechanical factor เช่นการขัดถูสครับหรือการใช้ผ้าเช็ดตัวรุนแรงหรือการสะพายกระเป๋าที่เสียดสีก็มีส่วนนะครับยายาก็มีส่วนเลยนะครับทำให้สิวนอกจากที่หลังลำตัวก็เป็นที่ตัวได้ด้วยหนึ่งยาสเตียรอยด์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาฉีดนะครับยาต้านซึมเศร้าวิตามินโดยเฉพาะวิตามิน บี ขนาดสูงนะครับอาจจะทำให้ตัว สิวที่หลังลำตัวเป็นมากขึ้นได้ เป็นตัวยาหลักๆนะครับจริงๆมียาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องลองสังเกตดูง่ายๆภายใน สองถึงสาม เดือนก่อนที่จะเริ่มสิวขึ้นเนี่ยเรามีกินยาอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรก็ตามนะครับต้องลองสังเกตดูลักษณะของสิวที่หลังและลำตัวนะครับโดยจะเป็นลักษณะไงบ้างจะเป็นลักษณะทั้งอุดตันทั้งหัวปิดและหัวเปิด open and closed head comedone ส่วนมากเนี่ยจะกลายเป็นสิวอักเสบนะครับโดยเฉพาะในเพศชายบริเวณหน้าอกและหลังแล้วมีโอกาสสิวที่หลังลำตัวเนี่ยจะเกิดเป็นแผลเป็นรุนแรงทั้งยุบตัวพวก atrophic scar หรือนูนเป็นคีลอยด์ด้วยนะครับโดยแผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยมักจะเป็นมากที่ไหล่และหน้าอกส่วนบนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือจะเห็นเป็นจุดขาวๆนะครับเป็นลักษณะแผลเป็นที่เฉพาะกับสิวที่หลังลำตัวและแขนส่วนบนคือเรียกว่า follicular macular atrophy หรือว่า papular acne scar นั่นเองนะครับหมอหมอมี mention ไปหลายคลิปละลองลอง search ดูได้นะครับเกี่ยวกับแผลเป็นนูนชนิดนี้รักษายากทีเดียว นี้ก็จะมีชนิดที่มันแบบว่าอักเสบรุนแรงมากเลยนะครับอันนี้ต้องไปพบแพทย์ละพวก acne conglobata นะครับ acne fulminans มันจะเป็นแบบอักเสบรุนแรงเป็นหนองมีไข้ปวดข้ออะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนี้อาจจะต้องแยกจากพวกภาวะที่จะมีคล้ายสิวนะครับพวกสิวจากเชื้อเกลื้อนนะครับสิวเรื้อรังที่รักแร้ hidradenitis suppurativa หรือว่า acne inversa แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ drug induced acne นะครับโดยตัวนี้เนี่ยเช่นยากินยาทาหรือว่าสเตียรอยด์ทั้งกินทั้งทาเนี่ยจุดที่สำคัญคือ steroid induced acne เนี่ยจะพบลักษณะเป็นตุ่มอักเสบ papule and pustule มากกว่าสิวอุดตันหัวปิดหัวเปิดนะครับสรุปคือต้องแยกภาวะอื่นด้วยถ้าเป็นหนักๆเนี่ยหมอว่ายังไงพบแพทย์ดีกว่าซื้อยาทาเองหรือว่ากินเองเนี่ยไม่ค่อยหายนะครับเพราะต้องหาสาเหตุด้วย รักษาสิวที่หลังและลำตัวนะครับโดยส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีข้อแนะนำเฉพาะนะครับส่วนมากก็คือรักษาแบบสิว ที่หน้านั่นเองนะครับแต่ว่าความรักษามันจะยากกว่าคือหนึ่งบริเวณที่กว้างและมักจะทาเองได้ยากนะครับสอง บี พี โอ หรือว่า benzoyl peroxide เนี่ยมันจะทำให้สีเสื้อผ้าตกได้นะครับแล้วการรักษาคือการรักษาต้องดูแลต่อเนื่องและมักใช้เวลารักษานานนะครับแต่ส่วนมากก็คือแต่ข้อดีคือจะไม่ค่อยอาการระคายเคืองอักเสบนะครับ การดูแลเบื้องต้นนะครับหนึ่งเสื้อผ้ายาใส่แบบที่รัดแน่นเกินไปโดยเฉพาะไอ้ที่มันจะเสียดสีทำให้เกิดการตุ้นให้สิวเห่อได้ออกกำลังกายเสร็จรีบอาบน้ำทันทีนะครับเนื่องจากเหงื่อที่เปียกเนี่ยจะไปส่งเสริมการเติบโตของแบคทีเรียนะครับแล้วก็เสื้อผ้าที่เปียกก็ทำให้ระคายเคืองได้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยหมอให้หลีกเลี่ยงเลยคนที่มีปัญหาที่แบบมีน้ำมันนะครับผิวมันเนี่ยอะไรที่มันเป็นน้ำมัน oil อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ให้ใช้นะครับเลือกพวก non comedogenic non acnegenic ไม่เกิดอุดตันนะครับครีมที่มันเกินไป ก็มีโอกาสเกิดสิวที่หลังลำตัวได้นะครับใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะครับถ้าเหงื่อออกเนี่ย เสื้อผ้าหลวมๆก็จะระบายอากาศได้ดีกว่าลดแรงกดบริเวณหลังเช่นงดใช้พวก backpack ที่มันรัดเสียดสีนะครับ บางทีถามว่าเอาถอดเสื้อออกกำลังกายไปเลยได้ไหมนะครับการถอดเสื้อออกกำลังกายเนี่ยบางทีเนี่ยพื้นที่สกปรกเนี่ยหรือว่าเต็มไปด้วยเหงื่อเนี่ยก็จะสิวเห่อได้อีกนะครับหนึ่งที่น่าสนใจคือไม่ให้ผมสัมผัสโดนหลังนะครับหรือว่าเวลาสระผมอ่ะเราต้องพยายามแบบไม่ให้ครีมนวดหรือแชมพูไหลบริเวณหลังนะครับเพราะว่ามันจะไอ้พวกนี้มันจะมีสารที่มันจะอาจจะไปอุดตันอะไรแบบนี้ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยไม่ให้ผมโดนหลังด้วยนะอ่าเพราะมันจะมีพวกน้ำมงน้ำมันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยให้มัดผมไปเลยนะครับในกรณีคุณผู้หญิงแล้วคุณผู้ชายผมยาวนะครับ ห้ามสครับขัดผิวเนาะเพราะจะทำให้ผิวแห้งระคายเคืองนะครับใช้พวกผลิตภัณฑ์อ่อนโยนไม่ให้ใช้แปรงขัดหลังนะครับผมงดแกะเกาสิวเพราะมันจะกลายเป็นแผลเป็นง่ายกับสิวที่หน้าซะอีกนะครับการทาโลชั่นนะครับถามว่าผิวแห้งเนี่ยทาโลชั่นได้ไหมที่หลังและลำตัวถามว่าทาได้แต่ทาบางๆอย่าทาเยอะเพราะถ้าเกิดทาเยอะเจอความมันก็จะอุดตันเป็นมากขึ้นได้อีกนะครับ มาถึงเรื่องของการใช้ยาและการรักษานะครับถ้าข้อแรกเลยหมอขอย้ำก่อนว่าถ้าเกิดเป็นมากอยากให้ปรึกษาคุณหมอดีกว่านะครับเพราะถ้าเรารักษาเราไม่ได้ผลทิ้งไว้นานๆจะกลายเป็นแผลเป็นรักษายากกว่าอีกนะครับหนึ่งการทากรดวิตามิน เอ นะครับทาก่อนนอนวันเว้นวันนะครับแนะนำพบแพทย์นะครับสองยา benzoyl peroxide หรือ บี พี โอ นะครับถ้าเมืองนอกนี่จะมี บี พี Wash นะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอกทิ้งไว้ต้องมีเทคนิคการใช้คือค่อยๆเพิ่มเวลานะครับเริ่มต้น หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วค่อยเพิ่มเป็น ห้า นาทีนะครับใช้บริเวณกว้างๆได้นะครับใช้วันละครั้งก่อนก็พอละนะครับ ถ้าเกิด ยังไม่ค่อย response ก็จะค่อยเพิ่มเป็น วันละสองครั้งนะครับโดยต้องใช้สอง ใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์นะครับถึงจะเห็นผลชัดเจนนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเมื่อดีขึ้นแล้วอ่ะหมอแนะนำว่าเวลาเราออกกำลังกายเหงื่อออกอะไรเนี่ยให้ใช้ไว้ด้วยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพื่อป้องกันการเป็นใหม่นะครับ ก็มียาสิวเหมือนเดิมเลยครับยา Epiduo ก็มีการใช้ Topical Antibiotic นะครับยาทาปฏิชีวนะชนิดทา Azelaic Acid นะครับ พวก บี เอช เอ Wash ก็ใช้ได้นะครับมันจะมีหลายยี่ห้อที่มี บี เอช เอ ใช่ไหมครับเราอาจจะ ฟอกตัวผลัด ผลักตัวผลัก ผลัดผิวอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับ ในท้องตลาดเนี่ยส่วนมากครับที่เป็นสเปรย์ครับมันจะเป็นส่วนประกอบของซาลิซิลิกนะครับอันนี้หมอจะขออนุญาตไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจนะใช้ได้ดีเลยนะครับแล้วราคาย่อมเยามากคือ ตัวยาแป้งน้ำของศิริราชหลายๆคนลอง search Google ได้เลยแป้งน้ำศิริราชโลชั่น P Number One ของเขาเนี่ยจะเป็นสูตรเด็ดมานานมากแล้วต้องใส่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อหมอเลยนะครับตั้งแต่หมอหมอเกิดเองนะครับตัวนี้จะใช้เป็นแป้งน้ำเบียวส่วนประกอบของเรโซซินอล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการหนาตัวของผิวลดการอุดตันช่วยผลัดผิวชั้นบนมีซาลิซิลิกนะครับหรือ บี เอช เอ มีซิงค์ออกไซด์นะครับมันจะเป็นแป้งน้ำดังนั้นเขย่าขวดก่อนใช้ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งที่บอกว่ามีการช่วยได้ดีเลยนะครับคือพวกคีโตโคนาโซลนะครับมันมีถามว่าอ่ามันมีช่วยอะไรมันมีฤทธิ์ลดการอักเสบนะครับฟอกเพิ่มด้วยแชมพูหรือสบู่นะครับอาจจะมีพวกเป็นเซลซันฮาโลเกต soap มันคือใช้สระผมนั่นแหละ แต่เรามาใช้ลดการอักเสบที่ตัวได้นะครับ โดยบีบมาสัก ห้ามิลลิลิตร ถึง สิบมิลลิลิตร แล้วผสมน้ำนะครับ แล้วฟอกตัวทิ้งไว้ ที่สำคัญต้องทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้เขาออกฤทธิ์นะ ถ้าล้างตัวออกไปเลยเนี่ย ส่วนมากมันจะไม่ทันยากินนะครับไม่ว่ายาปฏิชีวนะ
ออกฤทธิ์นะครับ
ยาไอโซเตรตินแบบกิน อ่า โรแอคคูเทนอะไรต่างๆเนี่ย หรือฮอร์โมนนะครับ หมอแนะนำว่ายังไงต้องปรึกษาแพทย์ ถ้าเป็นเยอะขนาดนี้ต้องกินยา ยังไงต้องปรึกษาแพทย์นะครับ คราวนี้มาถึงการรักษาเสริมนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะแนะนำว่าถ้าเกิดแบบรักษาด้วยยาแล้วไม่ตอบสนองเนี่ย อาจจะต้องรักษาเสริมต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าสิวที่หลังลำตัวมันตอบสนองช้ากว่าการรักษาสิวที่ใบหน้านะครับ อ่า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการศึกษานี่จะพบน้อยกว่านะครับ เพราะที่หน้าเราเห็นชัดใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าคนที่เป็นสิวที่หลังลำตัวมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดความแบบไม่มั่นใจหรือว่ามีอาการเกิดคีลอยด์อะไรแบบนี้ได้นะครับ อ่า มีอะไรบ้าง หนึ่งอาจจะใช้พวก peeling กันนะครับ salicylic acid glycolic lactic mandelic อะไรแบบนี้มีการใช้นะครับ combine peel ก็คือผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันนั่นเองนะครับ อันที่สองการใช้ photodynamic therapy นะครับ เนื่องจากข้อดีของเขาคือมันทาบริเวณกว้างนะครับ พวกจะใช้พวก topical เอ แอล เอ ครับนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้พวกอาจจะใช้ ไอ พี แอล หรือว่า low level laser therapy ตามมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทำลายเชื้อแบคทีเรีย P. acne ไปนะครับผม
เป็นสิวนะ จะเป็นเป็นแผลเป็นสิวแต่ที่นี่
ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัว เอ แอล เอ นะครับ เราก็ใช้เป็น low level laser therapy พวก Healite นะครับ ที่หมอแนะนำอยู่ เนื่องจากว่ามันใช้บริเวณกว้างๆได้ แล้วก็สามารถทำได้บ่อยนะครับ ยี่สิบ นาทีอะไรเนี้ย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือวันเว้นวันนะครับ ก็เลยจากนี้อาจจะใช้พวกลบรอยดำรอยแดงเนี่ย ก็จะใช้เป็นพวกเลเซอร์ เช่น ไอ พี แอล Q-Switch Diode Laser Long Pulse เอ็น ดี แยก หรือว่าตัวใหม่ๆที่หมอใช้อยู่ในคลิปเนี่ยก็คือเป็นตัวของ Picosecond Laser นะครับ เพราะว่าอะไรมันจะช่วยทั้งรอยดำรอยแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกหลุมบางคนเนี่ยเริ่มเป็นหลุมสิวแล้วนะครับ ก็จะแผลเป็นยุบตัว Atrophic Acne Scar เนี่ย ก็จะใช้มันก็จะช่วยลบรอยดำรอยแดง แล้วก็ช่วยให้สิวดีขึ้นได้ด้วยนะครับกรณีที่เป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์แล้วล่ะนะครับ ก็เหมือนรักษาเหมือนทั่วไปเลยนะครับ เหมือนคีลอยด์ที่อื่น ใช้หลายเลเซอร์ร่วมกันนะครับ หมอจะใช้เทคนิคส่วนตัวนะ หมอจะใช้ V-beam Pulse Dye Fractional Laser นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแผลจะเป็นยุบตัวอาจจะใช้ Fractional Ablative Laser Fractional ซี โอ ทู นะครับ ส่วน Papular Acne Scar เนี่ยซึ่งมันจะเป็นชนิดที่ยากนะครับ ก็จะต้องใช้หลายชนิด Fractional Pico Fractional Laser ต่างๆนะครับ โดยสรุปก็คือวันนี้หมอมาแชร์เกี่ยวกับสรุปหมอมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลปัญหาสิวที่หลังและลำตัวนะครับ อย่างแรกเลยต้องหาสาเหตุก่อนนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกยา วิตามิน อาหารเสริม หรือพวกฮอร์โมนนะครับ ตัวเวเนี่ยกับวิตามิน บี เนี่ยเป็นตัวหลักเลย เป็นตัวที่พบบ่อยนะครับ แล้วมักจะเราจะแบบว่าไม่ได้คิดถึงกันนะครับ อันที่สองคือ ยายามให้เหงื่อออกน้อยที่สุดนะครับ พูดง่ายแต่ทำยากในอากาศร้อนแบบบ้านเราใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อออกกำลังกายเสร็จรีบอาบน้ำเลย ใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะครับ อย่าให้มีการเสียดสีงดสครับขัดผิวเลยนะครับ ยาทาเบื้องต้นที่หมอแนะนำนะครับ ใช้ยาทาก่อนนะครับ ส่วนมากจริงๆเนี่ยหมอชอบ Benzoyl Peroxide หรือ บี พี Wash นะครับนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นพวก Salicylic Acid Wash ที่มันมีอะนะครับ CeraVe เอส เอ อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวอีกตัวหนึ่งที่หมอชอบถ้าเป็นอักเสบเยอะนะครับ ก็ใช้เป็นพวก Nizoral หรือ Ketoconazole แชมพูใช้เป็นอาบน้ำเนี่ยแหละครับนะครับ ฟอกทิ้งไว้ที่สำคัญต้องฟอกทิ้งไว้ก่อนนะครับ ห้ามล้างออกเลยให้ตัวยาออกฤทธิ์ก่อนนะครับ ถ้ามีการอุดตันมากๆ อาจจะใช้เป็นพวกที่เป็น บี เอช เอ เอช เอ Lotion ต่างๆได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องแก้ที่สาเหตุนะครับ ข้อที่ห้าละนะครับ กรณีถ้าไม่ตอบสนองอาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับสำคัญมากๆ อย่าอย่าดื้อรักษาเอง เพราะว่ามันกลายเป็นแผลแล้วรักษายากนะครับ ข้อที่หก การรักษาเสริม หนึ่ง ใช้ peeling นะครับผลัดเซลล์ผิวนะครับ สอง การใช้เลเซอร์ต่างๆนะครับ มีตั้งแต่ V-beam Pulse Dye นะครับ ที่หมอชอบใช้คือตอนนี้เนี่ยหมอก็จะใช้เป็นพวก Picosecond Laser นะครับ ข้อเจ็ดคือการใช้พวก Low Level Laser Therapy Healight นะครับ ข้อแปด พวกเข็ม Acnes นี่มันจะเป็นเข็ม อาร์ เอฟ นะครับ ซึ่งปล่อยพลังงานลงไปตามต่อมทำลายต่อมสิวไปเลย เหมาะสำหรับที่มันอักเสบหนักๆเรื้อรังเลยนะครับ หรือว่าตัวใหม่ก็คือ SylfirmX Plus ซึ่ง SylfirmX Plus เนี่ยมันจะมีข้อดีสำหรับสิวที่หลังคือมันดูแลทั้งหลุมสิวรอยดำรอยแดงเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคการรักษาแล้วก็ดูแลผิวเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาสิวที่หลังและลำตัวมาฝากกันนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ